สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องเกร็ดความรู้ตอนที่ ยี่สิบห้า ไทรันโนซอรัสเร็กซ์หรือทีเร็กซ์ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ดังที่สุดในโลก intro มา ตอนแรกนะครับ เจ้าไทรันโนซอรัสเร็กซ์เนี่ย มันก็เหมือนไดโนเสาร์ปกติทั่วไปครับ ไม่ได้ดังอะไรมากขนาดนั้น แต่พอสตีเฟน สปิลเบิร์ก ผู้กำกับหนัง จูราสสิกพาร์ค เขาได้เอาไทรันโนซอรัสเร็กซ์ไปใส่เป็นตัวร้ายหลักในหนังเรื่องนั้น ทำให้คนที่ไปดูจูราสสิกพาร์คต่างชื่นชอบและหลงใหลเจ้าไทรันโนซอรัสเร็กซ์เป็นอย่างมาก ทีเร็กซ์ตัวแรกของโลกที่ถูกค้นพบได้ถูกค้นพบโดยนักบรรพชีวินวิทยานามบาร์นัมบราวน์ ซึ่งผมนับถือเขาคนนี้จริงๆครับ เขาทำให้พวกเราได้รู้จักกับไดโนเสาร์ที่น่าหลงใหลเป็นอย่างมากครับ ซึ่งในวงไทรันโนซอริเดยังมีไดโนเสาร์ที่เป็นญาติของไทรันโนซอรัสเร็กซ์อีกหลายชนิดเลยครับ เช่นอัลเบอร์โตซอรัส กอโกซอรัส และเดสพิโตซอรัสครับ แต่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันคือไทรันโนซอรัส แต่ดูง่ายๆเลยนะครับ มันมีความแตกต่างนั่นก็คือขนาดตัวที่เล็กกว่าไทรันโนซอรัส และหน้าที่เรียวยาวและบางกว่าครับ ศัตรูตัวฉกาจของไทรันโนซอรัสเร็กซ์มีอยู่สองตัวเลยครับ นั่นก็คือไทรเซราทอปส์และแองคิโลซอรัสครับ ซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงเวลาและยุคเดียวกับไทรันโนซอรัสเป๊ะๆเลยครับ ไดโนเสาร์กินพืชสองตัวนี้มีอาวุธป้องกันตัวที่น่ากลัวเอามากๆเลยครับ อย่างเช่นไทรเซราทอปส์มีเขาของมันที่แหลมคมมากๆครับ ซึ่งเขาของมันมีสามเขานะครับ แล้วก็แองคิโลซอรัสหางของมันจะมีลูกตุ้มอยู่นะครับ ซึ่งลูกตุ้มนั้นถ้าฟาดไปที่ขาของไทรันโนซอรัสอาจทำให้หักได้เลย หรือถ้ามันฟาดมนุษย์นะครับ เรากระเด็นได้เลยครับ ไทรันโนซอรัสเร็กซ์มีความสูงถึงสะโพกประมาณ สี่ เมตร และมันมีความยาว สิบสองถึงสิบห้า เมตรครับ น้ำหนักของมันโดยประมาณมีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัน แต่ในปัจจุบันมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากเลยครับ นั่นก็คือมีน้ำหนัก เก้า ตันครับ เผลอๆอาจจะหนักกว่าจิกาโนโตซอรัสแล้วก็ได้นะครับเนี่ย ไทรันโนซอรัสเร็กซ์ที่คุณชอบที่สุดคือตัวไหนครับ พิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ สำหรับผมไทรันโนซอรัสเร็กซ์ที่ผมชอบที่สุด นั่นก็คือทีเร็กซ์ซูมันคือไทรันโนซอรัสเร็กซ์ที่ถูกค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกเลยครับ จากภาพนี้นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือกระดูกจริงทั้งหมดเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ